สวัสดีครับหวยลาวงวดวันที่ 10นะครับ ก็ได้นำ เลขวิ่ง บนล่างนะครับ งวดนี้ก็ เน้น 1 2 7นะครับ3ตัวนะครับงวดนี้นะครับ ก็3ตัวมีโอกาสมาพอๆกันนะครับ ถ้าไม่มี3ตัวก็ไม่ถูกนะครับไม่มีตัวใดตัวหนึ่งนะครับ ก็ได้นำมา ให้ดูพอเป็นแนวทางนะครับสำหรับสูตรหวยเลขวิ่งนะครับ ส่วนจับคู่ งวดนี้แน่นนะครับ จับคู่แน่นนะครับสำหรับ หวยลาวจับคู่บนล่างนะครับ สำหรับ หวยลาว สูตรเด็ดก็ได้นำมาให้พิจารณาดูพอเป็นแนวทางนะครับ งวด วันที่ 10 ก็มีเพียงที่นี้ขอให้ท่านโชคดีก่อนอื่นก็อย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ โชคดี